เราไม่ได้เจอไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้มานานมากเลยนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตเก็บนะครับ ใส่ถังไว้ก่อน อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเคาะเป็นกระดี่ดูนะครับเพราะว่าช่วงร่องเนี้ยมันเป็นร่องน้ำลึกหน่อย อุ้ย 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 ดูนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะผมกับทริปตกปลานะครับวันนี้เราเอาเรือมาล่องตกปลาแม่น้ำกันนะครับปลาหลักก็จะเป็นปลากระสูบนะครับแล้วก็ผมเอาเรือมาลงที่อำเภอสามเงานะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะ อากาศยามเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 นนะครับ วันนี้ผมออกมาสายด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราล่องใต้ไปตกปลากันเลยดีกว่าไปลุยเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับผมจะใช้เป็นเหยื่อนาโก้นะครับเป็นเพนซิลงานไม้เหลามือนะครับแต่มีเสียงด้วยนะ โอเคเลยตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็สายที่ใช้จะเป็นสาย PE 0.8 นะครับของค่ายเต็มคำนะครับ เดี๋ยวผมขอเคาะนี่เล่นก่อน ปลาวิ่งขึ้นวิ่งลงช่องนู้นนะครับ อยู่เลยครับอยู่เลย น่าจะเป็นปลาสนากนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราเล่นเบรกมันหวานไปก่อนครับ ตัวนี้เราน่าจะเก็บนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ปลาช้ำครับผม บุษนาตัวใหญ่นะครับใหญ่มาก ขออยากเล่นเป็นหวานๆเลย โอ้ ตัวใหญ่มากครับตัวหน้า นี่โดนบอสแต่เช้าเลยนะครับ โอ้ มาขอจับหน่อย โอ้โห เราไม่ได้เจอไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้มานานมากเลยนะครับ โอ้โหเต็มมือนะครับตัวนี้โอ้โหใหญ่มาก เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ ดีใจครับ ตัวนี้ขออนุญาตเก็บนะครับ ใส่ถังไว้ก่อน โอเค ไป อยู่นะครับผม อยู่หลังตอแบบชิดตอเลยนะครับตัวนี้ สายกำลังสนุกเลยครับ เป็นเหยื่อนักโก้นะครับ โกโก้รัวกับสาย PE 0.8 ของค่ายเต็มคำนะครับ สนุกเลยครับ โอเค ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะฮะ โอเคไซส์เล็กแบบนี้เดี๋ยวเราเก็บก่อนครับ ไซส์กำลังทำงานครับ อาจจะเก็บได้ไม่ถึง10ตัวนะครับ เดี๋ยวอุ้ยออกมาเลย จ้องที่จะโดดอยู่แล้วนะ ไอเราก็เปิดแบบ จะดูตัวอื่นด้วยว่าแย่ไหมถ้าแย่เราจะได้ปล่อยลงน้ำนะครับ อยู่ครับโอ้โหตัวน้อยครับ ตัวน้อยตามมาโฉบครับ ถ้าลงเรือมีแต่ตัวน้อยๆนะครับ โอเคแต่ยังได้สนุกอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราปลดใส่ถังไปเลย เดี๋ยวผมขอใช้เป็นกระดี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเคาะเป็นกระดี่ดูนะครับเพราะว่าช่วงร่องเนี้ยมันเป็นร่องน้ำลึกหน่อย เราสามารถตีกระดี่ได้นะครับเป็นกระดี่วิ้ง10 กรัมนะครับของค่ายเต็มคำ สายจะเป็นสาย PE 1.5 นะครับของค่ายเต็มคำเหมือนกันนะครับ สายที่ตัวผมต้องใช้ใหญ่เพราะว่าบางทีอาจจะติดต่อแล้วเราแบบ กระชากกระชากเราจะได้เหยื่อคืนนะครับถ้าเป็นสายเล็กอะ โอกาสขาดสูงนะครับสายพวกเนี้ยเหนียวกับปลาครับแต่ก็ไม่เหนียวกับตอนะครับ เดี๋ยวไล่เคาะแถวนี้ไปก่อนนะครับ โอเคเบรกแบบหวานๆหน่อย อุ้ย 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 ไม่น่าปาดกอเลยครับเป็นยังไง ไม่น่าปาดกอเลย สาย PE 1.5 เอง เมื่อกี้ปลายังอยู่นะครับแต่ตอนนี้ ไม่แน่ใจแล้ว โอ้อยู่ครับ ปลายังอยู่กับต่อ ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้วออกมาแล้ว หนึ่งแต้มได้แล้วนะครับ จัดเป็นกระดี่วิ่งนะครับ เอาจนได้ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นเรือมาก่อน สายสวยนะครับ ตะขอหักหมดเลยยืดหมดเลย แต่ก็ยังอยู่นะครับเป็นตะขอ TG77 นะครับ เนี่ยตะขอหักคาอยู่ในปากเลย เราเอาออกมาก่อน นี่ มุดต่อนะครับ ตะขอเล็กนะครับผม โอเคตัวนี้ กัดโหดมากเลยกัดแล้ววิ่งมุดเลย <laughs> ตะขอหักไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวนี้ยังไงเดี๋ยวผมปล่อยไปดีกว่านะครับเพราะว่าเราวันนี้เราจะคัดแต่ตัวเล็กๆนะครับเพื่อว่าเราจะเอาไปปล่อยกันนะครับไปขอบคุณมาก เป็นกระดี่วิ่งนะครับเมื่อกี้ผมใช้ กระดี่วิ่ง10 กรัมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนตะขอหักไปแล้ว อุ้ย อุ้ย ดูนะครับ น้อยนะผม เล็กตัวน้อยกัดเรียบ โอเคได้ใช้ปลาปล่อยเราแล้ว เครตัวนี้เราเอาไปปล่อยกันดีกว่าโอ้ยเป็นตัวผู้หรือเปล่ามันจะซักๆเลยไม่แน่ใจ โอเคไป ตกต่อนะครับ